ผู้นำไทยคนใหม่กำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศและโลกในเวลาเดียวกัน ด้วยวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมทันสมัยและกล้าคิดกล้าทำไม่ใช่เพียงเพื่อยกระดับประเทศไทยให้ก้าวสู่ความมั่นคงและมั่งคั่ง แต่ยังมุ่งสร้างสมดุลใหม่ในเวทีโลกอย่างมีศักดิ์ศรีและอิทธิพล การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองภายในประเทศเท่านั้น แต่สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ระดับโลกที่ผู้นำไทยคนนี้กำลังวางรากฐานไว้อย่างชัดเจน ทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหารเทคโนโลยีและการทูตที่ทรงพลัง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการที่ผู้นำไทยคนใหม่นี้เข้าใจว่าประเทศไทยต้องไม่เป็นเพียงผู้ตามในระบบโลกอีกต่อไปแต่ต้องเป็นผู้เล่นสำคัญที่สามารถต่อรองและกำหนดทิศทางได้ด้วยตนเอง เขาเลือกใช้แนวทางการบริหารที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของภายในและการเปิดกว้างสู่ภายนอก ภายใต้นโยบายที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง และการสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มีบทบาทในการขับเคลื่อนประเทศอย่างแท้จริง นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเห็นผลชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับประเทศมหาอำนาจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผู้นำไทยคนใหม่นี้แสดงให้เห็นถึง สมดุลแห่งอำนาจ ที่น่าชื่นชมเขาไม่เลือกเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างสิ้นเชิง แต่ใช้ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดในการสร้างมิตรภาพกับทุกประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาได้เสริมบทบาทของไทยในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาค ทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหารและการท่องเที่ยวทำให้ไทยกลายเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญระหว่างตะวันออกกับตะวันตก ซึ่งไม่เพียงแต่ยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในระดับนานาชาติ แต่ยังช่วยสร้างอิทธิพลใหม่ที่หลายประเทศเริ่มจับตามอง นอกจากนี้ผู้นำไทยคนใหม่นี้ยังให้ความสำคัญกับพลังของประชาชน เขาเชื่อว่าความเข้มแข็งของประเทศไม่ได้อยู่ที่กองทัพเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามัคคีของคนในชาติ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นโยบายของเขามุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมส่งเสริมการศึกษาและนวัตกรรมในทุกระดับ เพื่อให้คนไทยมีศักยภาพแข่งขันในระดับโลกได้จริงๆ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนถึงการบริหารที่มองไกล ไม่ใช่เพียงเพื่อผลลัพธ์ระยะสั้น แต่เพื่อวางรากฐานให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นประเทศชั้นนำในอนาคต ในเวทีโลกผู้นำไทยคนใหม่นี้ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศในฐานะ นักการทูตแห่งอนาคต ที่สามารถเจรจาอย่างมั่นใจและมีเหตุผล เสียงของไทยในที่ประชุมระหว่างประเทศเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น ไทยไม่ใช่เพียงประเทศเล็กๆที่ยืนอยู่ข้างเวทีอีกต่อไปแต่กลายเป็นประเทศที่มีบทบาทในการกำหนดทิศทางของภูมิภาค โดยเฉพาะในประเด็นด้านความมั่นคง พลังงานสะอาดและเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุคนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความหวังใหม่ของคนไทย ที่เริ่มเห็นว่าประเทศของตนกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีทิศทางที่ชัดเจน ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะผู้นำคนนี้ไม่ได้เพียงพูด แต่ลงมือทำจริงเขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความเด็ดขาดและหัวใจของผู้นำที่รักแผ่นดินอย่างแท้จริง วันนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของโลกอีกต่อไป แต่กำลังเปลี่ยนเกมของโลกด้วยพลังแห่งความกล้าความคิดสร้างสรรค์และความเป็นหนึ่งเดียวของประชาชน ผู้นำไทยคนใหม่นี้คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งความหวัง และเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งคนไทยและนานาชาติได้เห็นว่า ประเทศไทยสามารถยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันได้อย่างสง่างามและทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทย